เนื้อดินผสมมวลสารอะไรบ้าง เนื้อดินก็เป็นดินครับผสมมวลสารพระพุทโธอยู่แล้วครับแต่บรรจุอัฐิครับมีมวลสารผสมครับเนื้อดินมีมวลสารผสมครับก่อนจะไปเผามีมวลสารผสมครับที่สำคัญบรรจุอัฐิครับเพื่อนๆทุกองค์มีมวลสารครับนี่ครับคุณดูมวลสาร เนื้อดินจะบรรจุก้นนะครับอัฐิ นี่ ทุกองค์จะบรรจุแบบนี้ทุกองค์นะครับไม่ว่าเนื้ออะไร ไม่ว่าเนื้ออะไรไม่ว่าพิมพ์อะไรบรรจุแบบนี้ทุกองค์นี่ครับรีบจองครับผมพูดตรงนี้เลยครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นที่สุดนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้จองเยอะบวกเยอะจองน้อยบวกน้อยผมมั่นใจไม่จองไม่บวกครับจองยังไงครับไปดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยทาง TikTok ไปดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับเมื่อวานมีออเดอร์หนึ่งตกใจมากเลย โอนมา 999,999 จองไป1,000 องค์นะออเดอร์เดียวเห็นคลิปนี้และอยากได้พระพุทโธบรรจุอัฐิคุณย่าบุญเรือนโตบุญเติมรุ่นยกฐานะท่านสามารถคลิกลิงก์สั่งจองวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้ท่านได้เลขออเดอร์แล้วรอรับพระเดือนเมษาครับ